โอ้โห ดอกว่านงาช้างฮะขาวโพลนทั้งต้นเลยฮะนะตอนนี้เขาบานแล้ว บานทั้ง ช่อเลยเต็มช่อเลยฮะนี่ ยาวเป็นเม็ดเลยฮะ สวยกันสุดๆนะทั้งสวยทั้งหอมฮะเนี่ย สวยมากๆเลย
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาชมดอกไม้ยามราตรีกันอีกครั้งหนึ่งนะก็เป็นดอกว่านงาช้างต้นเดิมนะแต่ว่าวันนี้ เขาบานกันแบบสุดๆนะบานเต็มๆฮะ เนี่ยความยาวของก้านดอกเขาเนี่ย ยาวร่วมเม็ดเลยฮะนะ โอ้โหนี่มายืนอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งลมพัดมาเนี่ยกลิ่นหอมมากๆเลยฮะ นี่แหละไม้มงคลนะไม้ มงคลแห่งโชคแห่งลาภพวกนี้นะ เขาบอกว่า ออกดอกแล้วเจ้าของจะโชคดีนะมีโชคมีลาภเนี่ย แล้วก็รออยู่ฮะว่า งวดนี้จะมีโชคมีลาภกันหรือเปล่านะ ออกดอกกันเต็มนะไม้มงคลนะเล็ก ออกแทบทุกอย่างเลย เนี่ย ดูความสวยงามของเขา เนี่ยเล็กๆก็จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าดูถ้ามันใหญ่นะมันก็จะเหมือนดอก พลับพลึงนะดอกพลับพลึงหรือว่าดอก ว่าน กวักอะไรนะ กวักไม่ทองใบนะจะคล้ายๆกันเลย นะ กลีบดอกก็จะเหมือนอย่างนั้นแหละ สวยจริงๆฮะนะ ทั้งสวยทั้งหอมฮะ เนี่ย ลมพัดมาอย่างนี้โอ้โหมัน หอมกันสุดๆเหมือนกลิ่นของดอก ราตรีฮะนะหอมเย็นๆนะ บางคนว่าหอมน่าสะพรึงนะ ถ้าเดินคนเดียวมืดๆแล้วก็ มันชักวังเวงฮะหอมแบบวังเวงเลย นี่ฮะ สวยงามฮะนะ น้าเล็กก็จะเก็บมาฝากกันอยู่เรื่อยๆอัปเดตกันอยู่เรื่อยๆนะ นี่นะ ต้นนี้มีช่อเดียว อ่ะครับผมสำหรับวันนี้น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับอย่าลืมกดติดตามน้าเล็กนะครับ